ตรงนี้นะครับคือจะเป็นทางเข้าศาลาไทสวยเจี๊ยะ
ก็คือตรงนี้จะเป็นการทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตานะครับตามความเชื่อนะครับ
นะครับตรงนี้มีการทำบุญลงศพด้วย
ก็
ถึงจุดนั่งพักนะครับ ก็คือเป็นชิงช้าไม้นะฮะ
นี่ นั่ง
ของก๊อตจินะครับ ชื่อองค์ก็คือนะฮะ
ใต้
นี่สุดยอด โอเค เดี๋ยวเราไปดูองค์ที่32กัน นี่นะฮะตามธรรมเนียมนะฮะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ทำได้ไหมเสามังกรนะฮะนี่นะฮะ นี่นะ สี่ฝั่งนะเสามังกรใหญ่มาก
พนมมือ
นี่นะขวามือนะครับ จะมีดวงตาทุกมือเลยดำอยู่นะฮะเห็นไหม
แล้วก็มี นี่นะสังเกตดีๆ
นี่นะครับ สุดยอดมาก ก็คือพอเข้าประตูนี้มาก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมครับอีกปางหนึ่งครับ เป็นเลข 18ก็คือสุดแล้วนะฮะก็คือสุดแล้วก็คือถึงองค์นี้นะครับ
นะครับ
โอเคครับโหเราพา ช้างนะฮะ ประทับบนไหล่นะฮะ สุดยอดเวลาหูเลยสุดท้าย คิ้วเหมือนผ้าเลยครับแต่จริงๆคือหินนะฮะ53นะฮะ
ก๊อตจิ
53โอ้ก๊อตจิไม่ใช่รูปปั้นนะฮะ
10 ไม่ใช่เหรออันเนี้ย
ใช่ครับ10กับเลข53ฮะโอเค ประมาณนี้ครับเขียนมาพาทัวร์ก่อน